สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุขคนกันแล้วกันนะครับพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่เพจยายไผไหผีแล้วก็ช่องยายไผไหผีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง แฟนหมอลำทั่วทุกตำบลนะคะทั่วประเทศไทย เพิ่นว่าคนอีสานเฮานี่เป็นคนมักมวนถูกสมควรสีฮอน กะยังฟอนใส่กันครับพี่น้องขาวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความอลังการ งานโชว์ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะพี่น้องขาเพิ่นสรรสร้างปรับปรุงงานโชว์ใหม่ มากกว่า สิบ งานเพลงนะครับพี่น้องขายิ่งใหญ่อลังการค่ะ ขนขนขนเครื่องเพชร เพื่อสิมีการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้องขาผู้บ่าวนกพงศกรไปงานกับไปงานกับพี่น้องไปงาน ก็เอาโชว์ใหม่ไปซ้อมด้วยเพื่อจะปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนความสนุกสนานด้านหน้าเวที เพื่อพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเบิงบ่ว่าสิเป็นกลุ่มปิดเพิ่นกะมีนะครับพี่น้องขาหลากหลายดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องขาหลังจากที่หมอลำเสียงวิหกนะคะ มีผลกระทบเนื่องจากศิลปิน ศิลปินลงจากวงกลางคันนะครับพี่น้องขาลงจากวงกลางฤดูกาลนะคะ แต่บอสทั้งสามท่านยังจับมือกันแน่น เดินหน้าต่อไปนะครับพี่น้องขาและที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้ก็คือ แฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำเสียงวิหกค่ะโอ้ยแฟนเพิ่นพี่น้องแฟนเพลงเพิ่นแน่นหนาถาวรครับพี่น้องขาโดยเฉพาะนางเอกใหม่ของเรา น้องแพรวธิดานะคะ สาวหล่อนะครับพี่น้องขา ไม่ว่าจะเป็นการโชว์เพลงในช่วงโชว์คอนเสิร์ตนะครับพี่น้องขาหรือว่าจะเป็นช่วงล่ำโอ้ยอลังการ ไปลองไปล่ำมือใสพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนี่ ศิลปินที่อยู่เทิงบนเวทีน้ำกันนี่ ยืนเบิงตาข้างอึ้งตึงอ่อนซ่อนน้องแพ้วธิดา หลากหลายคนครับพี่น้องขาหลากหลายแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นว่าสิเป็นผู้ยิ่งผู้ชายผู้เฒ่าผู้แก่พ่อป้าแม่อาวพ่อน้องพ่อลุงแม่ป้า ให้การสนับสนุนน้องแพ้วธิดาแหม่โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอย่างที่อ่อนซ้อนเงินมาไล่ ได้หลายให้หลายขาดเต็มคออีกแล้วนะคะจากว่าแบ่งพันใบหาลอยใบเศร้าแม็กกันมาเป็นดาวกระจายนะครับพี่น้องขา สำหรับหมอลำเสียงวิหกนะครับพี่น้องขาเป็นหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นนะคะ แต่ว่า ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนงานโชว์ใหม่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับพี่น้องขาพี่น้องคือสิเห็นกันมาหลายนะคะ คือสิเห็นกันมาหลายโชว์แล้วนะคะเขาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนบุคลากร เปลี่ยนบุคลากรหลายๆท่านที่ซ้อมกันไว้มันย่อมมีผลกระทบในวงหรือว่าสิจับผู้นั้นผู้นี้ขึ้นมาโซ่มันก็บ่สมบูรณ์แบบคือตัวที่เราได้ซ้อมกันไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะบอร์ดทั้งสามคนเพิ่นก็เลยออกความเห็นกันจับมือกันค่ะจับมือกันแน่นลงทุนยิ่งใหญ่อลังการค่ะพี่น้องขา ยิ่งใหญ่อลังการมากคอยมักโชว์ผาแดงนางไอพี่น้องเอ้ย เอามาแบบคือจังเขาสิแห่บุญบังไฟนี่แม่ขึ้นเทิงเวทีได้จ้ะเลิศยังว่า เฮจนค่ะหน้าเวทีนี่เฮจนยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับพี่น้องขา และก็ช่วงลำเรื่องต่อกร อุ้ยแต่งโตเวทีเพิ่นก็งามงามถือใจกระเทยหลายท่านอยู่ดอกพี่น้องอืมผู้บ่าวนกพงศกร กะรูปหล่อครับพี่น้องขา แน่นอนนกพงศกรถ้าเอ่ยถึงเขารูปหล่ออยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเออ เบิ่งออกมาหน้าเวทีสง่างามคอยว่าแม่นเทพบุตรงามหลายเลี้ยวขึ้นไปทั้งเวทีประกอบกับไฟทั้งเวทีแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องเอ้ย ออกมาช่วงคอนเสิร์ตนกพงศกรกะรอแต่งตัวใส่สุดเผ็ดเป็นหมอลำแล้วแหงรอแหงมาล่ำคู่กับแพ้ว ธิดาเฮาอีกบานพี่น้องเอ่ย เข้ากันเวลาเล่นล้ำเลืองต่อก่อนน้องแพรวธิดาเล่นได้ดีมากพี่น้องตีบทแตกมากสมแล้วที่ได้ก้าวเป็นนางเอกจริงๆก็ต้องขอขอบคุณบอสทุกๆท่านก็แล้วกันนะคะที่เล็งเห็นความสามารถของน้องแพรวธิดานะคะที่หยิบยื่นโอกาสนี้ให้กับน้องแพรวธิดานะคะพี่น้องขาและน้องแพรวธิดาได้รับโอกาสได้ขึ้นเป็นนางเอกหมอลำเสียงวิหกค่ะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะพี่น้องขาน้องทำผลงานด้านหน้าเวทีออกมาได้ดีมากทำให้แฟนคลับแฟนเพลงสนใจในตัวน้องแพรวธิดายิ่งมีดราม่าว่า เป็นสาวหล่อเป็นทอมมาเป็นนางเอกแทนที่จะมีดราม่าแบบว่านั่นโน่นนี่น้องเสียนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้แต่กลับตรงกันข้ามพี่น้องผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของน้องแพรวธิดาเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นช่วง ออกมาโชว์งานโชว์โดยเฉพาะอันเพิ่นร้องเพลงอัน นกตัวหนึ่ง นกตัวนี้ชื่อแพรวธิดาพี่น้องคอยงานเพลงนี้เป็นงานเพลงของนกพรพนาพี่น้องเอ๋ยแต่แพรวธิดาสามารถถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆครับพี่น้องขาฟังแล้วขนลุกขนาดเป็นเพลงซานำหูนำตาสิไหลน้ำ พวงมาลัยก็ไหลวึนไหลวึนไหลวึนเข้ามาพี่น้องน่าประทับใจผู้บ่าวนกพงศกรก็เหมือนกันนะครับพี่น้องขาเพลงมวลมวลบุญบังไฟเดือนหกนี่แห้ง โชว์ได้ดีมากแดนเซอร์ขอบอกว่าแดนเซอร์เต้นได้ดีมากอืมแดนเซอร์เต้นเพลงนี้ดีมากคือโยกมากนะพี่น้องปึ๊บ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 โอ้ยสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงที่ไหนที่ได้ไปดูมาแล้วก็เม้นมาเล่าสู่กันฟังให้ยายฟังได้ก็แล้วกันนะครับพี่น้องขาสุดยอดอีหลีหมอลำเสียงวิหกปีนี้นะคะก็เป็นหมอลำอีกวงหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวเลือกให้กับแฟนคลับแฟนเพลงที่จะมีการมีงานสำหรับพี่น้องทั่วภาคอีสานหรือว่ากรุงเทพสำหรับคนที่จัดการจัดงานนะครับพี่น้องขาอย่าลืมหมอลำเสียงวิหคเป็นหนึ่งอีกตัวเลือกนะคะเพราะว่าผลงานการแสดงหน้าเวทีนั้นสมกับค่าจ้างแน่นอนนะครับพี่น้องขารับรองว่าคุ้มแท้แน่นอน สุดยอดปรารถนาอีหลีนะคะยิ่งเป็นลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นเป็นทำนองที่ฟังง่ายเนาะพี่น้องเนาะฟังง่ายเข้าใจง่ายเป็นทำนองที่ฮิตนะเป็นทำนองที่คนไทยติดแล้วนะคะทำนอง ทำนองขอนแก่นเนี่ยนะครับพี่น้องขาก็อย่าลืมกันแล้วกันฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพร้อมกับบอสทั้งสามท่านนะคะที่บริหารจัดการผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีมอบความสุขความสุขสนานให้กับแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี เสียงวิหกทุกๆท่านนะครับพี่น้องขาแล้วก็วันนี้เราไม่มีอะไรมากค่ะเฮ้ามา อ่อนซ่อน อ่อนซ่อนผลงานโชว์ด้านหน้าเวทีเพิ่นเพิ่นปรับเปลี่ยนใหม่แล้วมัน อลังการมากๆพี่น้องขาก็อย่าลืมแล้วกันนะครับฝากพี่น้องสนับสนุนด้วยกันแล้วกันสำหรับหมอลำเสียงวิหกเนาะสำหรับวันนี้ยายไผไหผีนะคะช่องยายไผไหผีค่ะขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านที่ติดตามกันจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ให้พี่น้องรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้งเพจและก็ YouTube เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องรับชมรับฟังกันนะคะพี่น้องขาสำหรับเมื่อนี้พี่น้องที่รวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปโชคดีมีเงินใส่เมื่อนี้ยายไผไหผีขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ turn เพิ่มเติบแปด
สวัสดีพี่โบครับสวัสดีแม่ตาครับ
รจนาผู้หญิงไม่นั่งผู้หญิงไม่นั่ง
สุดยอดเลยครับสวัสดีครับ วันนี้ครับมาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีพี่ยะครับ
ผู้ชายนั่งหมด นั่งหมดเลย เข้าเพลง เข้าเพลงเฉพาะท่อนสุดท้ายเมื่อกี้